สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนนี้โดดเด่นกับเรื่องของการเงินค่ะนะถือว่าดวงการเงินค่อนข้างนะคะเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของงานนะคะก็ยังเกิดโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อาจจะมีเรื่องของการได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าต้องเรียนรู้นะหรือต้องปรับปรุงบ้างกับเรื่องงาน แต่ก็ถือว่าการทำงานที่ส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ถือว่านะคะดวงความรักสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ต้องปรับกัน อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือเรื่องของมือที่3นะคะ อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ โรคหวัด โรคเครียดนะคะ ไมเกรนนะคะ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็โครงสร้างกระดูกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วง 20 ถึง 23 ปี เดือนนี้ส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปี ส่งผลดีกับเรื่องของการงานค่ะ แล้วก็เด่นกับเรื่องของการเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรักก็มีดวงที่จะพบรักที่ดี แต่ยังต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่อุปถัมภ์กันนะ แล้วก็มีดวงที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 25 ถึง 26 ปีนะคะ การทำงานยังมีปัญหาให้ต้องระวังอยู่ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปควบคุมเรื่องของการทำงานหรือปัญหาค่อนข้างมาก อาจจะค่อนข้างหงุดหงิดนะคะ กับเรื่องของปัญหาที่เข้ามาต้องควบคุมอารมณ์นะ การเงินนี่ค่าใช้จ่ายยังมาก รายได้เข้ามานะ แต่ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดนะคะ ยังเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ปัญหาความขัดแย้งกันเรื่องของการนอกใจกันต้องระวังนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 27 ถึง 28 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปีนะคะ ถือว่าดวงการงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งเรื่องของทิฐิอีโก้ในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้เข้ามาแต่เป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาหรือความขัดแย้งกัน อันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30-33 ปีนะถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีค่ะความรับผิดชอบอาจจะค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ แต่ถือว่างานนี้ก็ประสบความสำเร็จการเงินเนี่ยนะคะถือว่ารายได้มาจากงานนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาคุยแต่ว่าความรักยังต้องระวังนะคะ คนที่มีครอบครัวนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องไปกับปรับกันนะคะเพราะอย่างอิทธิพลของไพ่กิ๊ก หรือไพ่มือที่3เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 34-36 ปีนะคะการทำงานต้องระวังความผิดพลาดนะซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะหรือว่าการเดินทางนะคะหรือว่าโครงการที่เราตั้งเป้าไว้อาจจะถูกเลื่อนหรือถูกชะลอออกไป ส่วนเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ก็ผลที่มาจากความผิดพลาดทำให้เกิดค่าใช้จ่ายส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีคนเข้ามาพัวพันค่ะแต่ยังไม่ใช่เรื่องของความรักส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะสุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคหวัดภูมิแพ้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37 ถึง 39 ปีนะคะดวงดีกับเรื่องงานจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักหรือมีผู้ใหญ่นะคะแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดี คนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนะคะถือว่าการทำงานอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะปรับตำแหน่งหรือเพิ่งรับในเรื่องของตำแหน่งใหม่ๆอาจจะต้องเรียนรู้กับเรื่องของการทำงานหรือปรับปรุงบ้างแต่ถือว่างานยังเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนอาจจะมีความล่าช้าบ้างหรือว่าตำแหน่งที่ได้รับนะคะอาจจะไม่ตรงตามใจบ้างนะคะแต่ถือว่าเราต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็จะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันนี่ต้องไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีดวงการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักยังเด่นในช่วงนี้นะคะแต่ให้ระวังปัญหาเรื่องของภาษีสังคมที่มากจนเกินไปนะอันนี้ก็ให้ไปควบคุมอย่าให้กระทบกับเรื่องงานได้ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีค่ะการทำงานยังส่งผลในด้านดีแต่ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะกับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้นะคะการเงินรายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายนะคะอาจจะยังเกิดขึ้นอยู่นะปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างส่วนเรื่องของความรักนี้ถ้ายังโสดอยู่ก็ยังไม่ค่อยเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะความรักก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะก็เรื่องของการเงินนี่แหละอันนี้ต้องไปปรับคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 47-49 ปีนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะอาจจะมีการควบกิจการนะคะหรือว่าการขยายกิจการในช่วงนี้หรือได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะค่อนข้างเยอะแต่ถือว่าการทำงานจะเติบโตส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาค่ะส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะถือว่าก็มีดวงนะเพราะเป็นเดือนที่มีเสน่ห์ แต่ต้องระวังอ่ะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเรื่องของมือที่3ต่างๆยังต้องระมัดระวังด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะต้องระมัดระวังปัญหานะคะ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของการทำงานนะหรือความผิดพลาดที่เข้ามา รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะอาจจะต้องวางแผนให้ดีนะคะ การเงินค่าใช้จ่ายยังมากส่วนเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เราวางแผนจะไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการถูกเลื่อนหรือถูกชะลอหรือยกเลิกนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของนะคะความสัมพันธ์แย่ลงไปอันนี้ก็ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีรวมถึงนะคะอุบัติเหตุทางน้ำต้องระมัดระวังด้วยค่ะบางคนนี้ ไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นน้ำเนี่ยนะคะหรือว่าเรื่องของน้ำช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ปัญหาที่มันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็คือน้ำท่วมปอดนะอันนี้เราก็ต้องแบบระมัดระวังด้วย คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปีการงานการเงินความรักยังส่งผลดีค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุนะ 57-60 ปีถือว่าการงานยังส่งผลในด้านดีแต่อาจจะต้องปรับปรุงบ้าง หรือต้องเน้นการบริการนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องไปปรับสุขภาพร่างกายก็การไหลเวียนของเลือดโครงสร้างกระดูกแล้วก็ ปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61 ถึง 63 ปีนะคะเดือนนี้ปัญหากับเรื่องงานยังเข้ามาให้ต้องจัดการโดยเฉพาะปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่านะคือบางคนเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารต้องไปดูแลหรือบางคนนี้หัวหน้าอายุน้อยกว่าก็ต้องปรับกับเรื่องของการทำงานให้ได้อาจจะมีความว้าวุ่นใจบ้างส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายค่ะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะภายในครอบครัวก็อาจจะต้องไปหาเวลานะกินข้าวด้วยกันบ้างนะความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ส่งผลดีอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการพูดคุยเรื่องของสัญญาเรื่องการเจรจาข้อตกลงนะคะการเงินก็รายได้ดีนะคะแล้วก็บางคนนี่อาจจะมีความคิดนะคะที่จะซื้อทรัพย์สินหรือซื้อนะคะโทรศัพท์ใหม่นะหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะมองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะสุขภาพร่างกายอยากให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา คนที่เกิดในช่วงอายุ 67-69 ปีนี่ส่งผลดีนะคะกับเรื่องงานเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะการเงินรายได้ดีเลยส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ส่งผลดีมากๆค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 70-72 ปีนะคะจะมีข่าวดีด้านกฎหมายด้านคดีความหรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังขอใบอนุญาตอะไรนะคะก็จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะรวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่ได้รับรางวัลนะคะหรือว่าได้ถูกเชิญนะคะไปเป็นวิทยากรนะคะทำให้นะคะโอกาสต่างๆในช่วงนี้ค่อนข้างส่งผลดีมากๆเลยทั้งงานการเงินเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ราบรื่น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73-76 ปีนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่กำลังปรับปรุงบ้านนะหรือปรับปรุงร้านค่ะก็มองว่านะคะการปรับปรุงหรือการ ดูแลให้มันดีขึ้นน่ะจะส่งผลถึงความมั่นคงกับคนในครอบครัวรวมถึงบางคนมีการยกย้ายบ้านยกย้ายร้านนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการทำประกันนะตรงส่วนนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะก็มองว่าการทำงานต่างๆนะคะยังเกิดโอกาสมากๆหรือแม้แต่เรื่องของการ ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องหาฤกษ์สวยๆนะกับเรื่องของการนะคะขึ้นบ้านหรือขึ้นร้านใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะคะสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายซึ่งต้องระมัดระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77-80 ปี ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นค่ะข่าวดีการเดินทางหรือโอกาสนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการเริ่มต้นต่างๆหรือความสุขจะเกิดขึ้นนะคะการเงินก็อาจจะมีข้าวของหรือของขวัญนะคะบางอย่างเข้ามาด้วยเรื่องของความรักก็เป็นเดือนแห่งความสุขค่ะสุขภาพร่างกายก็มองว่ายังเป็นเดือนที่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปที่ดีมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ